เอาแล้วครับผมนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ วันนี้เป็น Windows 8 นะครับตัวชื่อ Windows 8 นะครับ ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนะครับผมวันนี้จะมารับของเซิร์ฟจีนนะครับ ประจำวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ 2557 ปี 2014 นั่นเองนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นอะไรวะ เป็นวันชาติจีนนะครับ เซิร์ฟจีนเลยแจกของกระหน่ำนะครับผม เริ่มจากอันนี้เลยครับ ล็อกอินตั้งแต่บ่าย 2ถึงบ่าย 4 โมงนะครับต้องไม่ใช่ครับ ล็อกอินภายในก็จะแจก Barrett ขาวแล้ว QBZ87A นะครับ แล้วแร่เลเวล6แร่เลเวล8แล้วก็ลูกแก้วนะครับผม ไปรับกันเลย รับไปก็ safety lock ชัวร์ๆนั่นไงครับ ผมไม่บังหรอกครับ ไม่มีใครรู้รหัสผมหรอก เพราะแม่งคลิปก่อนๆลืมปิดนะครับ คลิปนี้เลยไม่ปิดไม่นี่ครับ ก็คือปืน นี่คือ Barrett ขาวนะผมยิงทะลุได้นะ ชิบหายแล้วครับ โกดังเต็ม ทำลายทิ้งแม่งเลย ทำลายไงวะสด ทำลายไปดิ อ๋อ ปืนรัฐบาลทำลายไม่ได้ ลืม โทษกรรม Barrett ขาว อ๋อ นี่ M 500M นะครับ ต้องล็อกอินครบ 30 นาทีนะครับ อันนี้ต้อง on เกมไม่ครบ 30 นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไข่แจก แล้วก็เป็นแร่เลเวล6เป็นที่สร้างดาบนะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่ทราบชุบ ไข่8ดาว แล้วก็หัวนะครับ แค่นี้แหละ ก็แจกของก็คุ้มอยู่นะครับ ไม่เคยเติมสักบาทเลยของก็เยอะอยู่นะครับ ไม่เยอะหรอกก็พอเอาชีวิตรอดได้ครับ ก็ ดูก่อนแป๊บนึง ระเบิดเหลือกี่วันเอ่ย1วัน ก็อันนี้ก็จะเป็นของในตัวนะครับ 500M กดไป เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนชื่ออีกไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ยหมวกทหารเท่ว่ะ หล่อเฟี้ยวก็เจียวโผแม่ ไม่ดีไม่ดีคำหยาบไม่ดีครับผม หมุน Lotto กันหน่อยไหมเซิร์ฟจีน นี่ครับ Lotto เซิร์ฟจีนนะครับผม เฮ้ยกดอันนี้ดิ หมุน Lotto หน่อย อยากจะบอกว่า Lotto ของเซิร์ฟไทยนี่แม่งมันเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมครับ อยากจะบอกว่าเซิร์ฟจีนไม่เปลี่ยนนะครับ วัดดวงเองว่าได้อะไรครับ เฮ้ยคราวนี้ได้ถุงมือนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยคุ้มชิบหายครับ ได้7วัน พอ Lotto ของไทยมันเสีย 1,500 ใช่ไหม ก็คือถ้าแม่งถ้าเป็น เซิร์ฟไทยถุงมือเซิร์ฟไทยเท่าไหร่วะ 7,000 7วัน 7วันก็ 7,000 ถ้าเป็นของไทยเนี่ยคุ้มชิบหาย แต่ถ้าเป็นของจีนมันก็เฉยๆอยู่นะครับ เพราะถุงมือมันหาไม่ยาก ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุบู จุบู